สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของเศษส่วนนะคะ และเราก็จะทำการอ่านและเขียนเศษส่วนกันนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ข้อสรุปว่าเศษส่วนก็คือสัญลักษณ์แทนจำนวนนะคะ ที่แบ่งออกเป็นส่วนเท่าๆกันนะคะ และในคลิปนี้เราจะพูดคุยกันเพิ่มเติมในเรื่องของว่าเศษส่วนนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เศษส่วนก็จะประกอบไปด้วยตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ซึ่งตัวเศษนะคะจะเป็นตัวเลขแสดงจำนวนที่เราสนใจหรือว่าเรากล่าวถึงนะคะ ซึ่งจะเขียนไว้ด้านบนของเส้นคั่นกลางค่ะ แล้วก็ตัวส่วนนะคะ ก็จะแสดงจำนวนของส่วนที่เราแบ่งนะคะ ไว้เท่าๆกันทั้งหมด ซึ่งจะเขียนไว้ด้านล่างของเส้นคั่นกลางนะคะ เป็นยังไงคะ มีแต่ข้อความนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่ข้อความทั้งหมดที่ครูเขียนไว้เนี่ยหมายความว่าอะไรนะคะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ หนึ่งชิ้นนี้นะคะ ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ อ่า ซึ่งแต่ละส่วนนะคะ ก็มีขนาดที่เท่ากันนะคะ เราหักช็อกโกแลตออกมาหนึ่งชิ้นค่ะ ช็อกโกแลตหนึ่งชิ้นที่เราหักออกมานะคะ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนจากช็อกโกแลตสองส่วนตั้งในในขั้นต้นนะคะ ซึ่งหนึ่งส่วนจากสองส่วนนะคะ เราสามารถเขียนได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะเรียกว่าสัญลักษณ์ของเศษส่วนนั่นเองนะคะ จะเห็นเส้นสีแดงคือเส้นคั่นกลางนะคะ แบ่งระหว่างตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะค่ะ สัญลักษณ์ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะ เป็นสัญลักษณ์แสดงเศษส่วนนะคะ จะเห็นว่ามีเส้นคั่นกลางใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวเลขด้านบนของเส้น แล้วก็มีตัวเลขที่อยู่ด้านล่างของเส้นนั้นนะคะ เลขที่อยู่ด้านบนนะคะ คือเลขหนึ่งนะคะ เราจะเรียกเลขหนึ่งว่าเป็นตัวเศษ ในการอ่านเราก็จะอ่านว่าเศษหนึ่งนะคะ ตัวเลขด้านล่างค่ะ เป็นเลขสองนะคะ เขาเป็นตัวส่วนนะคะ เราก็จะอ่านเขาว่าส่วนสองค่ะ ซึ่งในการอ่านนะคะ เศษส่วนนะคะ จากสัญลักษณ์นี้นะคะ เราจะอ่านทั้งตัวเศษและตัวส่วนรวมกันนะคะ อ่านได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ก็คือเอาคำอ่านของตัวเศษกับคำอ่านของตัวส่วนมาต่อกันนั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ เรามาดูในอีก จำนวนหนึ่งนะคะ ที่ตัวที่อยู่ข้างบนจะเป็นสาม แล้วก็ตัวเลขที่อยู่ด้านล่างจะเป็นเลขแปดนะคะ เพราะฉะนั้นสามนะคะ อยู่ด้านบนก็จะเป็นตัวเศษ การอ่านเขาก็จะอ่านได้เป็นเศษสามนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่อยู่ด้านล่างนะคะ เป็นเลขแปดใช่ไหมคะ แปดก็เป็นตัวส่วน ดังนั้นเราจะอ่านเขาว่าส่วนแปด แต่อย่างที่บอกค่ะ ในการอ่านเราจะต้องอ่านเศษและส่วนรวมกัน เพราะฉะนั้นจำนวนนี้เราก็จะอ่านได้ว่าเศษสามส่วนแปดค่ะ อีกสักหนึ่งจำนวนนะคะ จำนวนนี้ค่ะ ตัวเศษคือเลขสี่นะคะ เพราะฉะนั้นจะอ่านว่าเศษสี่นะคะ แล้วก็ตัวส่วนเป็นเลขสี่เหมือนกันนะคะ ก็จะอ่านว่าส่วนสี่นะคะ จำนวนนี้อ่านรวมกันเศษและส่วนก็จะเป็น เศษสี่ส่วนสี่ ทีนี้มีข้อกำหนดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ถ้าตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เป็นจำนวนเดียวกันหรือว่าเป็นตัวเลขเดียวกันนะคะ เขาจะสามารถเขียนแทนด้วยหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาจับคู่เศษส่วนกับภาพดูนะคะ นี่จะมี ภาพนะคะทั้งหมดสี่ภาพ แล้วก็จะมีตัวเลขแทนเศษส่วนนะคะ อยู่ทั้งหมด เจ็ดจำนวนด้วยกันนะคะ มาดูที่ภาพแรกก่อนค่ะ ภาพสีชมพูนะคะ เป็นหนึ่งส่วนจากสองส่วน นักเรียนมองเห็นคำตอบแทนหนึ่งส่วนจากสองส่วนหรือยังคะ ภาพต่อมานะคะ ภาพที่สองสีเขียวนะคะ จะเห็นว่าส่วนที่ระบายสีนะคะ ระบายทั้งสองส่วนเลยก็คือสองส่วนจากสองส่วนนั่นเองนะคะ ภาพที่สามค่ะ สีฟ้านะคะ เป็นส่วนหนึ่งส่วนนะคะ จากทั้งหมดสามส่วนนะคะ และสุดท้ายนะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงถูกระบายสีไปสามส่วน จากจำนวนช่องทั้งหมดหกส่วนนั่นเองค่ะ มองเห็นคำตอบกันแล้วหรือยังคะ อ่า หนึ่งส่วนจากสองส่วน สองส่วนจากสองส่วนนะคะ หนึ่งส่วนจากสามส่วน และสามส่วนจากหกส่วนนะคะ อ่า ภาพสีชมพูค่ะ หนึ่งส่วนจากสองส่วน เราจะโยงเส้นไปที่ เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เลขหนึ่งอยู่ด้านบน เลขสองอยู่ด้านล่างนะคะ ภาพต่อมาค่ะ สีเขียวค่ะ เราจะโยงเส้นไปที่ไหนดีคะ เศษสองส่วนสองนะคะ ก็คือส่วนที่สนใจคือส่วนที่เราระบายสีนะคะ มีสองส่วน แล้วก็ภาพจากทั้งหมดสองส่วนค่ะ ต่อไปค่ะ สีฟ้านะคะ เราสนใจหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสามส่วนก็เป็น เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ และสุดท้ายนะคะ ภาพสีม่วงค่ะ ระบายสีไปทั้งหมดสามส่วนนะคะ จากจำนวนช่องทั้งหมดเป็นหกส่วน นั่นก็คือสามส่วนหกนะคะ เป็นยังไงคะ ทายถูกกันบ้างหรือเปล่านะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการฝึกการอ่านแล้วก็การเขียนเศษส่วนนะคะ สามารถเขียนสัญลักษณ์แทนเศษส่วนได้แล้วเนาะ ยังไงก็ฝึกฝนแล้วก็ทบทวนนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ เราจะมาทำการเปรียบเทียบเศษส่วนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ